สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดักซานี่จวดอย่างเดียว ด่วนข่าวดีเช้านี้สำหรับแฟนบอลหงแดงเทนใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่คาดปัดราชันชุดขาวหงแดงยิ้มเทนใกล้จรดประกาศเซ็นสัญญาฉบับใหม่ แฟนลิเวอร์พูลเตรียมเฮเลยนะครับมีรายงานมาว่าเทนอเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งใกล้บรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับหงแดงเต็มที่ โดยการนั้นนี้นะครับเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ศึกลาลิกาสเปนแสดงความสนใจในตัวเทรนต์อย่างจริงจังโดยมีรายงานจากสื่อสเปนว่าการเจรจาใกล้บรรลุข้อตกลงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ทว่าล่าสุดสถานการณ์กลับพลิกผันเมื่อ Sky Sports รายงานมาว่าทีมงานของเทนส์เริ่มถอยห่างจากการเจรจากับเรอัลมาดริดซึ่ง Sky Sports เป็น สำนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดในเกาะอังกฤษ รายงานระบุว่าการกระทำดังกล่าวสร้างความไม่พอใจกับฝั่งเรอัลมาดริดเป็นอย่างมากถึงขั้นทำให้ราชชุดขาวเบนเป้าหมายไปที่โจโจกิมเมตกองกลางสารพัดประโยชน์ของไบเยิร์นมิวนิกแทน แม้เรอัลมาดริดจะยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะคว้าตัวเทรนต์แต่การที่นักเตะถอยห่างออกไปเช่นนี้ย่อมเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับลิเวอร์พูล หลายฝ่ายเชื่อนะครับว่าการที่เทรนต์เปลี่ยนท่าทีอาจเป็นเพราะเจ้าตัวใกล้บรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแล้วโดยไม่มีเหตุผลใดที่เทรนต์จะปฏิเสธข้อเสนอจากทีมระดับเรอัลมาดริดเว้นเสียทีแต่ว่าเจ้าตัวจะได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจกว่าจากหงแดง หากเทรนต์ตัดสินใจจรดประกาศเซ็นสัญญาฉบับใหม่ก็จะเป็นการเดินตามรอยตำนานอย่างสตีเวน เจอราร์ดที่เคยปฏิเสธข้อเสนอจากทีมยักษ์ใหญ่เพื่ออยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปแฟนๆหงแดงคงต้องรอติดตามข่าวดีกันต่อไปนะโอ้โห รอเลยแหละครับ แฟนๆนะครับเตรียมตัวเฮกันได้เลยนะฮะเทนน่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อละครับรายงานจากสกายสปอร์ตนะครับมีมูลความจริงนะครับจวดพี่น้องจวด ลิเวอร์พูลส่งดาวรุ่งบุกถิ่น พี เอช วี พักแข้งหลักเก้ารายลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ลิเวอร์พูลได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบเอ็ด นักเตะชุดเยือน พี วี ไฮโอเว่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายปรากฏว่าไร้เงาแข้งหลักถึง เก้า รายนะฮะ หงแดงนะครับที่การันตีเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้วต้องการอย่างน้อยหนึ่งแต้มจากเกมนี้เพื่อที่จะคว้าตำแหน่งจ่าฝูงขณะที่ พี วี ไฮโอเว่นแม้จะแทบการันตีเข้ารอบเพย์ออฟแต่ก็ยังคงมีลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติหากสามารถคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ อาร์เนอ สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลตัดสินใจพักผู้เล่นตัวหลักหลายคนโดยอลิซงเบเกอร์เวอร์จิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้เทนอเล็กซานเดอร์โนไรอันสกาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลโมเมดซาลาและดูดีอาร์ตต่างก็ไม่ได้เดินทางไปกับทีมด้วย นอกจากนี้แล้วครับเคอร์ติสโจนและตีโกโจตาสองแข้งคนสำคัญที่ยังมีอาการบาดเจ็บก็ไม่มีชื่อใน ยี่สิบเอ็ด คนสุดท้ายเช่นเดียวกัน แต่ข่าวดีสำหรับแฟนๆหงแดงก็คือโจโกเมสเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วหลังจากต้องพักไปนานกว่าสองเดือนอย่างไรก็ตามนะครับเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ถูกเรียกติดทีมในเกมนี้ด้วย การพักผู้เล่นตัวหลักในเกมนี้เปิดโอกาสให้ดาวรุ่งถึงเก้าคน ได้มีโอกาสสัมผัสเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าสำหรับอนาคต โดยรายชื่อ ยี่สิบเอ็ด นักเตะลิเวอร์พูลชุดเยือนพีวีไฮโอเฟนมีดังนี้ผู้รักษาประตูเควินเคลเฮอร์วิเตสลาฟยารอตฮาวิเดวีกองหลังจาเรลคอนซาฮามารานาโดคอนเนอร์บลัสลีย์อันโดโรมาสันกาตานสมิการเจมส์นอริสไอแซคมาบายากองกลางวัตุรินโดฮาวิเอเลียตเจมส์แมคคอนเนล เทรเอนยูนี่และกิเลนส์มอริสันส่วนกองหน้าคดิเกโปดามินุเยสฟาริโกเคียซาเจเดนแดน และเทนส์โคเนโดเฮอร์ตี้ พ่อไม่กล้าเปิดเผยเบื้องหลังลูกชายตัดสินใจย้ายซบลิเวอร์พูลคาร์ลอสแม็กอลิสเตอร์นะครับคุณพ่อของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางลิเวอร์พูลเปิดเผยเบื้องหลังการตัดสินใจที่ลูกชายเลือกย้ายจากไบรตันมายังหงส์แดงนั่นเหตุผลหลักๆก็คือการได้ร่วมงานกับอดีตกุนซืออย่างเจเก้นคล็อป จอมทัพทีมชาติอาร์เจนตินานะครับย้ายจากไบรตันมาค้าแข่งในแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โดยค่าตัวเพียง สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งการย้ายสังกัดเกิดขึ้นเพียง แปด เดือนหลังจากที่แม็กอลิสเตอร์เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเดชีกัต ขณะเดียวกันนะครับคาร์ลอสเปิดเผยว่าเจเก้นคล็อปมีบทบาทสำคัญในการพาตัวลูกชายตนเองไปสวมเสื้อลิเวอร์พูลโดยระบุว่าตอนที่เขากำลังจะเล่นฟุตบอลโลกในกาตาร์เรานั่งคุยกันกับไบรตันและเจรจาเงื่อนไขการปล่อยตัวที่ดีเพื่อที่เขาจะได้แสดงผลงานที่ดีที่สุดในฟุตบอลโลกและไปอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่าซึ่งเขาทำได้เราเลือกลิเวอร์พูลเพราะคล็อปเพราะต้องการเขามากและพวกเขาก็กำลังผ่านการสร้างแผงกองกลางยุคใหม่เจเก้นคล็อปตกหลุมรักเขาและให้โอกาสเขามากมายซึ่งเขาก็ไม่ทำให้เสียเปล่าเขาทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในฟุตบอลโลกและโกปาอเมริกาและได้แสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ มีนักฟุตบอลหลายคนที่เล่นเกมรุกดีๆหลายคนที่เล่นเกมรับดีๆแต่ไม่มีมากนักเหมือนที่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่เล่นเกมรุกและเกมรับได้ดีเท่าๆกัน คาร์ลอสกล่าวต่อไปว่าอเล็กซิสกำลังสร้างผลงานที่โดดเด่นและมีฤดูกาลที่พิเศษทีมที่เล่นได้ดีมากเขาอาจจะเล่นเกมรับมากกว่าเดิมนิดหน่อยภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปแต่ความแตกต่างก็คือเมื่อคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นคุณก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น และเมื่อคุณประสบความสำเร็จและคุณมีความมั่นใจคุณก็จะถูกกระตุ้นให้ทำสิ่งต่างๆมากขึ้นใช่ไหมและนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นเมื่อคุณกังวลว่าจะไม่ทำผิดพลาดคุณอาจจะไม่ได้ทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์เมื่อคุณกล้าพอที่จะยิงจากระยะไกลหรือจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำคุณก็เป็นประกายได้อเล็กซิสได้รับการสนับสนุนให้ทำสิ่งที่ยากขึ้นและพิสูจน์เห็นว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่โดดเด่นและเขาแสดงเห็นว่าเขายังมีพื้นที่สำหรับการพัฒนาได้อีก จิมมี่ฟิมปงนะครับเปิดเผยว่าเขาเคยปฏิเสธโอกาสย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล ฟิมปงนะครับเคยเกือบย้ายเข้าอาคาเดมี่หงส์แดงสมัยเป็นดาวรุ่ง จิมมี่ฟิมปงนะครับแบ็คขวาทีมชาติฮอลแลนด์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซนออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาเคยเกือบเซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนของลิเวอร์พูลเต็มที่แล้วแต่ติดปัญหาเรื่องการเดินทางจึงต้องหันหลังให้กับการเป็นสมาชิกของหงส์แดง ปัจจุบันครับสถานการณ์ของแบ็คขวาของลิเวอร์พูลยังไม่แน่นอนอย่างหนักหลังจากรองกัปตันทีมอย่างเทรนต์อเล็กซานโนเหลือสัญญาเพียงแค่ห้าเดือนและยังไม่ได้ขยายสัญญาใหม่ออกไปโดยมีเรอัลมาดริดพร้อมที่จะรับตัวไปร่วมงานด้วยในปีหน้า ขณะเดียวกันนะครับฟิมปลงก็เป็นอีกหนึ่งรายชื่อ ที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดในฐานะตัวแทนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเนื่องจากเป็นผู้เล่นที่ตรงกับแนวทางที่บอร์ดบริหารหงส์แดงต้องการทั้งเรื่องสไตล์การเล่นและมีอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีนอกจากนี้แล้วนะครับฟิมปงอ้างว่าครั้งหนึ่งเขาเคยใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเต็มที่แล้วแต่ปัญหาเรื่องการเดินทางจนต้องย้ายไปเข้าทีมเยาวชนของแมนซิตี้แทนก่อนที่จะย้ายไปกลาสโกว์เซลติกและมาสร้างชื่อกับเลเวอร์คูเซ่นในปัจจุบัน แบ็คขวาชาวดัตช์กล่าวว่าตอนเด็กผมเคยเล่นเป็นกองหน้าและทำแฮตทริกในนัดชิงชนะเลิศผมได้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์แมตช์ในเกมวันนั้นมีแมวมองของหลายๆสโมสรอาทิลิเวอร์พูลโบลตันแมนซิตี้และอื่นๆอีกมากมายผมเลือกลิเวอร์พูลก่อนทีมอื่นผมจะเซ็นสัญญากับพวกเขาแต่ในตอนนั้นการขับรถไม่ใช่เรื่องสำคัญครอบครัวของผมก็ไม่ได้มีรถขับและสโมสรพวกเขาก็อยู่ไกลและแมนซิตี้อยู่ในแถบที่ผมอาศัยอยู่ดังนั้นผมจึงลองไปทดสอบฝีเท้ากับแมนซิตี้และมันก็สมเหตุสมผลมากกว่าเพราะผมเดินทางด้วยรถบัสแค่สิบห้านาที กาลเกอร์ชื่นชมสล็อตปลุกชีพสามแข้งหงส์พร้อมหนุนนโยบาย เอฟ เอส จี เก็บเงินก้อนโตรอทุ่มซัมเมอร์หน้า เจมี่ กาลเกอร์กับอดีตปราการหลังลิเวอร์พูลออกโรงหนุนหลังนโยบายการเสริมทัพของสโมสรภายใต้กลุ่ม เอฟ เอส จี และกุนซืออาร์เนอร์สล็อตที่เน้นการพัฒนาผู้เล่นเดิมมากกว่าทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่โดยยกตัวอย่างสามแข้งหงแดงที่โชว์ฟอร์มเก่งขึ้นอย่างชัดเจนภายใต้การคุมทีมของสล็อตได้แก่ไรอัน สกาเฟนแบร์ ลุยดีอาร์ตและโคดิกาโป เจมี่ กาลเกอร์นะครับกล่าวในรายการ The Overlap ว่าเราทุกคนตื่นเต้นกับการย้ายทีมและอยากเห็นทีมเสริมความแข็งแกร่งแต่บางครั้งโค้ชก็ไม่ได้แค่ซื้อนักเตะแต่พัฒนาผู้เล่นที่มีอยู่แล้วสล็อตทำให้กราเฟนแบร์ก เดอาร์ตและกาโปดูเป็นคนละคน กราเฟนแบร์กถูกปรับบทบาทเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเดอาร์ตขยับขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวหลอกและกาโปก็ได้รับโอกาสลงเล่นในตำแหน่งริมเส้นซึ่งทั้งสามคนต่างก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยให้ลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและนำเป็นจ่าฝูงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้ลิเวอร์พูลจะไม่ได้เสริมทัพนักเตะดังในตลาดการซื้อขายนักเตะแต่เจมี่ กาลเกอร์เชื่อว่า เอฟ เอส จี กำลังเก็บเงินก้อนโตเพราะรอทุ่มเงินซื้อผู้เล่นระดับท็อปในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากแข้งหลักอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเวอร์จิล ฟานไดค์และโมเมดซาลาห์ตัดสินใจย้ายออกจากทีม ซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ซื้อใครเข้ามาในเดือนมกราคมหรือแม้แต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพวกเขาต้องมีเงินก้อนโตเพื่อรอซื้อนักเตะที่ต้องการในช่วงซัมเมอร์หน้าเจมี่ กาเลเกอร์กล่าวเสริม ปัจจุบันลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหลายคนเช่นชาเรลฮาโตคาริมอาเดยามีและรายานเชอร์กี้รวมถึงแบ็กซ้ายดาวรุ่งอย่างมิลอสเกอร์เกสอย่างไรก็ตามด้วยนโยบายการเงินของ เอฟ เอส จี ทำให้หงแดงมักใช้เงินเสริมทัพน้อยกว่าคู่แข่งโดยมีวูฟแฮมตันและไบรตันที่ทุ่มเงินมากกว่าลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ไม่พลิกโผโจนฟันธงลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกแน่ฟิลโจนนะครับอดีตประกันหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครอบครองได้สำเร็จ ฟิลโจนนะครับซึ่งเคยสัมผัสกับความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วได้มองว่าฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชัยชนะเหนืออิปสวิช สี่หนึ่ง เป็นเครื่องยืนยันถึงศักยภาพของทีม ผมคิดว่าลิเวอร์พูลมีไหวพริบพวกเขารู้วิธีเอาชนะแม้ในวันที่เล่นไม่ดีและนั่นคือสัญญาณของทีมที่จะเป็นแชมป์ฟิลโจนกล่าว อดีตแข้งในวัย สามสิบสอง ปียังชี้อีกว่าอาการบาดเจ็บของบุกโยซาก้าปีกตัวเก่งของอาร์เซนอลเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลซึ่งปัจจุบันมีคะแนนนำห่างอาร์เซนอลหกคะแนนสามารถทิ้งห่างคู่แข่งไปได้ไกลยิ่งขึ้น อาร์เซนอลดูเหมือนจะฟอร์มตกลงเล็กน้อยพวกเขาเสมอมาสองนัดติดการขาดซาก้ารวมถึงซาลิบาที่เจ็บไปก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลมีขุมกำลังตัวสำรองที่ดีกว่าโดยเฉพาะในแนวรุกพวกเขาสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้โดยที่ฟอร์มการเล่นโดยรวมไม่ตกลงผมคิดว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีแต้มนำห่างมากเกินกว่าที่ใครจะตามทัน นอกจากนี้แล้วนะครับฟิลโจนยังกล่าวชื่นชมอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่สามารถพาทีมกลับมาโฟกัสเกมลีกได้อีกครั้ง หลังจากความพ่ายแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกคาโรคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก อาร์เนอร์สล็อตเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมเขาสามารถกระตุ้นลูกทีมให้กลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้อีกครั้งสำหรับลิเวอร์พูลมีโปรแกรมลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายโดยเฉพาะกับ พี วี ไฮโอเว่นหากพวกเขาสามารถเอาชนะได้ก็จะคว้าแชมป์กลุ่มไปครอง เฝ้าดูมานานกุนซือพีวีไฮเฟนยกลิเวอร์พูลเจ๋งที่สุดในยุโรปอวยก่อนเกมปีเตอร์บอลนะครับเฮดโค้ชพีวีไฮเวนเชิดชูลิเวอร์พูลน่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในเวลานี้พร้อมระบุเฝ้าติดตามผลงานหงแดงมาตลอดเพราะชื่นชอบสไตล์การเล่น พีเตอร์บอลนะครับกุนซือพีวีไฮเวนกล่าวยกย่องลิเวอร์พูลว่าตอนนี้พวกเขาน่าจะเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในยุโรปหลังทั้งสองทีมมีคิวดวลกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดสุดท้ายในค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ ทัพหงส์แดงครับการันตีการเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่พวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเก็บชัยชนะเจ็ดแมตช์รวดดังนั้นแมตช์นี้พวกเขาก็ต้องการแค่อย่างน้อยหนึ่งคะแนนก็เพียงพอแล้วที่จะจบอันดับที่หนึ่งในรอบลีกเฟสปีเตอร์บอสเปิดใจก่อนแมตช์นี้ว่าการต้องรับมือลิเวอร์พูลซึ่งรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นงานยากมากๆโดยพวกเขาต้องคว้าชัยชนะในการพบกับยอดทีมจากเมอร์ซีไซด์เพื่อโอกาสในการคว้าตั๋วรอบเพย์ออฟ เรายังไม่เข้ารอบทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราและการได้หนึ่งแต้มน่าจะพาเราไปเล่นในรอบต่อไปได้แต่นั่นหมายว่าเป้าหมายของเราคือการคว้าชัยชนะ แล้วเราอยากทำให้ได้ด้วยการเล่นในสไตล์ที่ดีที่สุดเพื่อทำให้แฟนบอลสนุก เรามีความมั่นใจแต่เราต้องต่อสู้กับทีมที่เก่งมากๆอาจเป็นไปได้ว่านี่คือทีมที่ดีที่สุดในยุโรปณเวลานี้หรือในโลกก็ได้ ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ผมเฝ้าติดต่อดูตอนที่ผมมีเวลาเพราะผมชื่นชอบสไตล์การเล่นของพวกเขาจริงๆปีเตอร์บอสระบุนะฮะ มีโอกาสแค่ไหนบอลหันอีกราคาลิเวอร์พูลคว้าสี่แชมป์ หงส์ทำบอลผวา หงส์ทำบอลผวาเลยนะครับเช็คเรทล่าสุดโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะคว้าสี่แชมป์ในซีซั่นนี้ลดลงอย่างต่อเนื่องหลังบอสอาร์เนอร์กำลังพาทีมทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมสุดๆแลดโบรกบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะฮะได้ปรับราคาลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์สี่รายการในฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอฟเอคัพและคาราบาวคัพลดลงเหลือแค่ห้าสิบต่อหนึ่งคือแทงหนึ่งจ่ายห้าสิบไม่รวมทุนแล้ว โดยก่อนเปิดฤดูกาลนะฮะลิเวอร์พูลมีอัตราต่อรองคว้าสี่แชมป์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยต่อหนึ่ง หรือแทงหนึ่งจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย ไม่รวมทุนลดลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วหลังอยู่ในเส้นทางการคว้าทุกแชมป์ทุกรายการโดยเดือนธันวาคมปีที่แล้วราคาอยู่ที่ สองร้อยต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสองร้อยไม่รวมทุนนะครับ โดยอัตราต่อรองคว้าแชมป์รายการต่างๆของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้มีดังนี้ พรีเมียร์ลีกอังกฤษราคาหนึ่งต่อสี่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกราคาอยู่ที่ห้าต่อหนึ่งพรีเมียร์ลีกคาราบาวคัพราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อแปด พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกราคาเก้าต่อสอง พรีเมียร์ลีกเอฟเอคัพราคาอยู่ที่เก้าต่อสอง คาราบาวคัพแชมเปี้ยนลีกราคาอยู่ที่แปดต่อหนึ่ง เอฟเอคัพคาราบาวคัพราคาอยู่ที่แปดต่อหนึ่ง พรีเมียร์ลีกเอฟเอคัพคาราบาวคัพราคาอยู่ที่สิบต่อหนึ่ง เอฟเอคัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกราคาอยู่ที่ยี่สิบต่อหนึ่งพรีเมียร์ลีกเอฟเอคัพแชมเปี้ยนลีกราคาอยู่ที่ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง เอฟเอคัพคาราบาวคัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสี่สิบต่อหนึ่งและคว้าทั้งสี่แชมป์พรีเมียร์ลีกเอฟเอคัพคาราบาวคัพแชมเปี้ยนลีกราคาอยู่ที่ห้าสิบต่อหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยต่อหนึ่ง ตอนเปิดฤดูกาลมานะครับตอนนี้ราคาร่วงลดลงมาเหลือห้าสิบต่อหนึ่งแล้วนะครับ สนั่นแล้วมีโอกาสครับพ่อแม่พี่น้องซีแซมก็หึมโลกไปโหลดนะสีได้แห่กันมวนๆ มามาดาชิวิลี่นะครับเปิดเผยสาเหตุไม่ย้ายซบลิเวอร์พูลในทันทีเพราะอาริซงเบเกอร์ ฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลอาจจะต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแบ็กขวาหรือแม้กระทั่งปีกขวาแต่ที่น่าจับตามองไม่แพ้กันก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตู แม้อลิซงเบเกอร์นะครับจะกลับมาลงสนามหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บในเดือนธันวาคมแต่ฟอร์มการเล่นก็ยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่ควร และยิ่งเมื่อหงแดงสัญญาล่วงหน้าคว้าตัวจอร์จี้มามาดาซิวิลีในด่านอนาคตไกลชาวจอร์เจียมาร่วมทัพยิ่งทำให้อลิซงเบเกอร์ต้องเจอกับแรงกดดันมากขึ้นในการรักษาตำแหน่งมือหนึ่งนะครับ ล่าสุดมามาดาชิวิลีนะครับได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุสำคัญที่เขาไม่ได้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยบทสนทนาระหว่างเขากับฟรันตอเรสแข้งบาร์เซโลนาหลังจบเกมที่เจ้าข้างขับบาเลนเซียบุกไปพ่ายแพ้ต่อเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเจ็ดประตูต่อหนึ่ง ซึ่งถูกบันทึกภาพเอาไว้โดย ดี เอ แซด เอ็น ตอเรสได้เอ่ยถามมามาร์คดาชิวิลีว่าทำไมนายถึงไม่ย้ายออกไปในปีนี้ล่ะซึ่งนายด่านชาวจอร์เจียตอบกลับสั้นๆแต่ได้ใจความว่าอาลีซง คำตอบของมามาร์ดาชิวิลีอาจตีความได้หลายแง่มุมทั้งการยกย่องอาลีซงว่ายังคงเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมหรืออาจหมายถึงการที่อาลีซงยังคงเป็นมือหนึ่งของลิเวอร์พูลทำให้เขายังไม่มีโอกาสลงสนาม อย่างไรก็ตามมีรายงานมาว่ามามาร์ดาชิวิลีจะย้ายร่วมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าและเขาจะเข้ามาแย่งชิงตำแหน่งมือหนึ่งกับอาลีซงเบเกอร์ซึ่งต้องมาลุ้นกันว่าใครจะได้ครองตำแหน่งตัวจริงในถิ่นแอนฟิลด์แต่ที่แน่ๆการมาของมามาร์ดาชิวิลีจะยิ่งเพิ่มความเข้มข้นให้กับการแข่งขันในตำแหน่งผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ